สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะสนามวันนี้เราจะเจอกับปูครับปูโหดปูโหด สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม และล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ สามสิบ บาทเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย เอาละครับ augment อันแรกนะฮะ หาอะไรช่วยเก็บเงินหน่อย มี Ghostly ครับ ไม่เอา โอเคฮะ ได้ Raining Gold นะครับ ได้เก้าทองทันทีและก็หนึ่งทองในทุกๆรอบเลยครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีเงิน สามสิบ เก็บมาแล้วก็เปิดอันนี้ได้ด้วย Fortune ได้ตัวมาตั้งแต่ตอนตีปูนะครับ เก็บไว้พอดี ครบพอดีเลยครับ ในช่วงเลือก augment สวยงามเลย เก็บตังค์ยาวๆ ช่วงต้นเกมผมจะไม่ทำอะไรมากฮะก็ปล่อยไว้แค่นี้ฮะ ตัวก็ลงแค่นี้ เพราะว่าต้นต้นเกมหลายๆคนก็อาจจะแบบทีมมันไม่พร้อม เราลงแค่สามตัวพอนะครับ แค่นี้ก็เกือบจะชนะแล้วเนี่ย เราต้องการแพ้ต่อเนื่องครับ เพื่อให้ได้แต้มของต้นไม้มากที่สุด เงินตอนนี้ก็เกือบจะห้าสิบทองแล้วนะครับ มันขาดอยู่แต่มันขายอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเล่น Fortune นะฮะ ก็เสียดายเสียดายแต่รอบหน้าเราห้าสิบละ แล้วก็ที่เหลือลงเลเวลเลย ส่วนไอเทมนะครับ ผมเลือกจะหยิบตัวของ Fortune นะฮะ เพื่อให้มันเอามาเป็นตัวลงซ้ำๆๆๆกัน มันจะไม่เก่ง เสียดายไม่ใช่ตัวโซอีฮะ ถ้าได้โซอีมาจะดีมากๆครับ มันได้มาเป็นทิซาน่าซึ่งเราซ้ำนะครับ ก็รอขึ้นสองดาว อ่ะ ต้นไม้กำลังจะเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ แต่แน่นอนฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ ช่วงนี้หลายทีมก็ยังคงหนึ่งดาวอยู่นะครับ ก็จะลงไปแบบนี้แหละ ตัวซ้ำๆๆๆกันเน้นแค่ตัว Fortune ครับ มันจะไม่เก่งมากมาย แต่ก็บางทีอาจจะพอฆ่าได้ แต่รอบนี้ฆ่าไม่ได้เลย โอเคฮะ เสี่ยงดวงเพิ่มนะครับ ไม่รับรางวัลฮะ ทอยลูกเต๋าออกมาเป็นสี่ ไม่แย่ไม่แย่ ยังพอมีแต้มให้เสียได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะไปเวลหกแล้วฮะ จบรอบนี้เดี๋ยวขึ้นหกอัตโนมัติเลยครับ ไม่ต้องทำอะไร อ่ะ เจอกับ sniper ครับ ไม่ไหวเนาะ เลเวลหกเรียบร้อยครับ สู้กับ creep ครับ ได้เทือหน้ามาสองดาวด้วย ได้ตัวมานิดหน่อย ผมเอามาช่วยตี creep นะครับ ให้มันจบเร็วๆมากขึ้น อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ โอ้โห อย่างเร็ว อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวเลยแค่พวก Fortune แล้วกันเพื่อความชัวร์ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาลงเลเวล เดี๋ยวไปแปด แล้วก็สุ่มหาแอนนี่นะครับ กับโซอีอีกสองตัวเราได้ละห้า Fortune ผมเล่นหลายทีแล้วไม่เคยได้ผสานฟรีมาเลยมันจะได้ผสานฟรีทุกผสานใช่ไหมเวลาต้นไม้แตกครับซึ่งมันก็จะใช้แต้มต้นไม้เยอะพอสมควรนะเคยได้ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบแต้มออกมาตังล้วนเลยเฟลจัด ส่วน augment ในรอบนี้ครับน่าจะหยิบแบบไม่ต้องคิดเลยนะฮะอ่ะไปแล้วได้เงินมาด้วยสิบห้าทองทันทีเท่ากับว่าผมไปเวลแปดได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวสุ่มหาแอนนี่เลยฮะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ออกมาเถอะจะได้เป็นห้า Fortune จะได้มีแบบคอนเทนต์เจ็ด Fortune เก้า Fortune อะไรกับเขาบ้างครับซึ่งไม่เคยได้เลยผมรู้สึกห้าบาทสามดาวยังทำง่ายกว่าอ่ะลิซานด้าฮะอะไรกันเนี่ยตัวห้าบาทออกมาเต็มเลยสองตัวแล้วมา ตัวสี่บาทไม่เล่นเล่นห้าบาทไปเลยโคตรโลภและไม่เจอแอนนี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพักไว้เพียงเท่านี้ฮะคิดว่าไม่น่าชนะนะฮะเก็บเงินสามสิบแล้วกันให้มันพอมีเงินบ้าง ถ้าผมได้ห้า Fortune อีกรอบหนึ่งผมจะได้เลือดเด้งทีละสี่นะครับก็จะสบายมากกว่านี้เยอะเลยส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับอิงชาโดนะครับไม่ไหวอยู่ดีหรอกใส่ตัวห้าบาทหนึ่งดาวไปสองตัวบีทคิสนาสองดาวตัวเดียวไม่น่าจะสู้ไหวแต่น่าจะพอฆ่าใครได้บ้างไหมปึ๊บโอเคไม่ได้ Encounter ออกมาฮะออกมาเป็นมาไฟเลยครับก็ได้ถอดของเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาสุ่มหาแอนนี่กันต่อนะครับมันต้องเจอบ้างดิ โอเคได้แอนนี่ได้โซอีมาครบแล้วนะครับห้า Fortune สวยงามครับฮิวทีละสี่แต่แบบนี้ทีมมันจะเก่งไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมหาตัวอ่าหนึ่งบาทมาเล่นดีกว่าหาตัวหนึ่งบาทมาลงแทนอ่ะเคทลินนะครับลงไปแล้วก็มีซิลเวอร์ฮะอ่ะลงไปน่าจะไม่ชนะมั้งบอร์ดหลายๆคนน่าจะเก่งแล้วแหละและต้นไม้กำลังจะออกดอกออกผลนะฮะรับรางวัลได้แต่น่าจะไปต่อครับตอนนี้ห้าสิบเอ็ดแต้มและฮิวทีละสี่ผมว่าน่าจะพอไหวได้อีกสักรอบหนึ่งแต้มมันก็ยังไม่เยอะฮะได้ยี่สิบเก้าเองแพ้รอบนี้ก็ได้เต็มที่สามสิบเก้าครับมันก็ไม่ได้เยอะมากมาย อ่ะเจอกับ Story Weaver นะฮะมีดัมมี่ฮะมาเป็นโพสเลนและก็เฮเวลลี่และดูทีมเขาแบบหนึ่งดาวก็เยอะนะ สองดาวมีแค่สองตัวนะฮะดีนะเอาแบบไม่ได้เก่งมากลงไปไม่งั้นนี่ถ้าชนะจบเลยฮะแพ้ต่อเนื่องเราจะเก็บแต้มต้นไม้ยากฮะต้องห้ามชนะเลย ไอเทมตอนนี้ค่อนข้างไปทางเวทนะครับก็เดี๋ยวไปเอาคาถาให้กับนี่ก็ได้ฮะลิซานด้าแต่หายไปก่อนนะครับกลับมาที่นาวติลุสฮะเราจะได้มาเป็น Bloodthirst นะครับให้กับอูเดีย มาเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะขอไม่เกินห้านะขอสุ่มต่อเสี่ยงดวงต่อไป โอเคสองครับไม่เร็วแต้มเหลือสี่สิบห้าครับถ้าเกินสามเกินสี่นี่มันจะเริ่มยากแล้วเพราะว่าเราฆ่าใครไม่ได้ฮะเราจะเจ็บตัวหนักอ่ะเดี๋ยวลองเอาตัวห้าบาทลงไปฮะคิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้ รอบนี้ครับเจอกับไดแอดเลยครับสองดาวกันเยอะละไอเทมก็เริ่มใส่ๆมาละโอเคผมสู้ไม่ได้แน่นอนเลยครับ แต้มเหลือสามสิบเก้าครับเดี๋ยวเข้ารอบไปก็จะเป็นสี่สิบเอ็ดฮะก็จะไม่ไหวแล้วล่ะดูทรงไม่น่าจะไหวละเดี๋ยวต้องเล่นเลยนะครับมันจะเป็นหกสิบห้าแต้มนะครับสำหรับแต้มต้นไม้อยากทอยต่อนะแต่เหมือนว่าจะไม่ไหวถ้าทอยได้ห้าได้หกมาก็เจ๊งเลย หกสิบห้าแต้มจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่อาจจะมีตัวห้าบาทโผล่มาบ้างแต่ต้นไม้ไม่น่าจะแตกนะครับต้นไม้น่าจะแตกช่วงเจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ร้อยหนึ่งบางทีผมก็ได้แต่เงินนะครับไม่ได้ตัวด้วยซ้ำนะได้แต่เงินมาแล้วคือต้องหาตัวเองซึ่งไม่ทันนะครับถ้าได้ตัวมาแล้วก็คือได้ลุ้นห้าบาทสองดาวยังพอพลิกเกมได้ฮะอ่ะรอบนี้ครับแพ้ฮะเหลือสามสิบเอ็ดแต้มครับมูลค่าต้นไม้ก็จะห้าสิบสองทองเลยครับถ้าได้เงินมาก็มูลค่าห้าสิบสองอ่ะ มาต้องเล่นแล้วครับรับรางวัลต้นไม้ไม่แตกแน่นอนนะครับปิดเสียงนิดนึงลิขสิทธิ์เพลงมันน่ากลัวอ่ะโอเคฮะได้เงินมาพอสมควรโหและทอยได้หนึ่งไม่รู้ว่าจะได้หนึ่งเราจะได้ไปต่อ เสียดายแต่ก็นั่นแหละทอยแค่สามผมยังเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าแต้มเหลือสามสิบสามและถ้าไม่มี Emblem Fortune นะครับก็ไปเจ็ด Fortune ไม่ไหวอยู่ดี อ่ะมาฮะเวยอีกตัวนึงครับก็เดี๋ยวเล่นเป็นทีมห้าบาทไปเลยแล้วกันฮะตอนนี้ไปเวลเก้าฮะใส่แค่ตัวห้าบาทแล้วกันฮะคิดไม่ออกเล่นแค่ตัวห้าบาทแล้วกันฮะไปส่วน Fortune ห้าเอามาช่วยเด้งเลือดก่อนแล้วกันครับเริ่มเริ่มใส่เทมให้กับพวกตัวห้าบาทกันนิดหนึ่งเปิดเสียงกันหน่อยส่วนไอเทมเมื่อกี้ก็ได้มาคาถานะฮะสวยงามแต่ไม่มีถุงมือก็อาจจะต้องเป็น Archangel แทนก็ตัวที่แบกไหวๆห้าบาทเล่นง่ายๆน่าจะลิซันด้านะครับก็เน้นลิซันด้าไปก่อนและของมันไม่ครบด้วยนะครับหมดเวลาซะแล้วทำของไม่ทันเลยอะ Warmog ไป Blacksmith Glove ครับโอ้โหแล้วได้ sniper มาสองอันนะอูเดียแย่ว่ะ Dragon Claw ฮะแอนนี่นะครับได้ Max เอช พี ครับก็จะเหลือไอเทมลิซันด้าอย่างดีมันจะได้ Archangel อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ Augment มีแพนโดร่าหรืออะไรไหมสักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งรอบนี้ฮะเจอกับพอสเลนนะครับแตกไปฮะไม่น่าจะไหวทำของให้ไม่ทัน มีคาถามานะครับแล้วได้พลังเวทมาสิบแปดหน่วยก็น่าสนใจอ่ะจัดไป ส่วนอันนี้รับรางวัลเลยนะครับต้องการเงินก็จะได้เงินฟรีได้ฮิลมานิดหน่อยนะครับจากห้า Fortune อ่ะแล้วก็ทอยได้หนึ่งอีกแล้วโอ้โห หรือว่าเปิดห้า Fortune แล้วมันจะทอยได้เลขน้อยๆวันหลังจะได้แบบไม่ต้องกลัวเสียดายครับต้นไม้ไม่ได้เก็บต่อนะฮะแต่ถ้าเก็บต่อมันก็ไม่ไหวอยู่ดีฮะแต้มเราแบบไม่ไหวแล้วเหมือนกันอ่ะโอเคถึงเวลาสุ่มแล้วแหละทำสองดาวให้มากกว่านี้ครับเจอเป็นเซตฮะอันนี้จะหยิบแต่ทองทองแล้วเพราะว่าเราเวลเก้าแล้วผมไม่เล่นแล้วตัวสี่บาทแล้วก็ Fortune เดี๋ยวเราลดเหลือขั้นเดียวนะครับคงจะไม่ฮิวแล้วเอาเซตมา buff ตั้งแต่เนิ่นๆครับ buff damage นะครับมาแบกเพื่อนที่อยู่ข้างๆฮะก็จะมีแอนนี่ฮะที่ เอช พี เยอะๆนะครับแล้วก็อ่ะสาม Fortune แอนนี่สองดาวลิซันด้าอีกหนึ่งตัว รอขึ้น สอง ดาวเว่ยสองดาวนะครับแต่ไอเทมไม่มีไอเทมอยู่ที่ลิซานด้าครับอ่ะโอเคเก็บเงินสามสิบนะครับเก็บไว้สุ่มต่อเหลือแค่สาม fortune แล้วครับแต่ก็ยังมี heal จากอักเวนนะฮะได้ heal ทีละสองลองดูว่าผสานไม่ค่อยจะเปิดอย่างนี้เล่นได้หรือเปล่าเล่นแต่ตัวห้าบาทครับรอบนี้เจอกับ sniper ฮะ sniper มาไรแอดด้วยและทำนามา sniper ฮะมี sniper focus ครับตีตั้งแต่อยู่บ้านฮะหลังบ้านเลยโอเคเรียบร้อยครับไหวอยู่ฮะ ได้ไอเทมฟรีด้วยฮะให้ลิซาด้าเนี่ยช่วยปั๊มของให้ Encounter มาครับส่วนอ่า fortune นะครับรับรางวัลอ่ะได้ของมูลค่าสองบาทครับก็เป็นตัวฮะมาขายทิ้งฮะส่วน Encounter ครับอูเดียให้ไอเทมสามรอบดีครับโอเคงั้นก็มาเป็นล็อกเก็ตนะครับได้ของแท้งมาเน้นยืนก่อนแอนดี้เราสองดาวครับก็ให้แอนดี้ช่วยแบกได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มหาตัวเพิ่มเติมนะครับตอนนี้อ่าทีมยังไม่พร้อมเลยครับขาดอีกบานเลยสองดาวเนี่ยขาดบานเลยไอเรียมาฮะไอเรียดีเลยนะครับเราจะได้เอามาทำเดดเบดให้ไอเรียครับมาช่วยโจมตีช่วยตีนะครับหรือจะให้ซาย่าก็ได้นะแต่ซาย่าไม่ค่อยนิยมกันครับเหมือนว่าจะไม่ค่อยเก่งยิ่งไม่มีกุนซูด้วยฮะยิ่งช้าเลยอ่ะเดี๋ยวผมทำ duelist ไหมหมดเวลาซะละ duelist ขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับเอาไอเรียมาช่วยโจมตีหน่อย Arcanist เราจะหายไปนะครับก็จะทำให้ลิซันด้าเบาลงกว่าเดิมนิดนึงอ่ะลองดูลองดูรอบนี้เจอกับเคลียร์ไมล์นะครับนี่ก็เน้นๆไปทางตัวแพงครับผสานมีเป็นโคสลี่นิดหน่อยครับมีไดแอดฮะได้นี่มาละอาเซียเปิดมาได้ขั้นหนึ่งฮะส่วนไอเทมอยู่ที่แอสนะครับน่าจะฝากไว้ก่อนเป็นของอาเซียทั้งนั้นเลยและเหมือนว่าจะได้อยู่ครับสู้ได้อยู่ฮะแอนนี่ยังไม่ตายด้านหลังไอเรียยังพอตีฟรีฮะอาจจะมีพื้นโดนนิดหน่อยครับตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยพื้นโอเคไม่ตายนะครับชนะไปฮะ ไอเทมครับเดี๋ยวเราไปเอาตัวห้าบาทสักตัวหนึ่งฮะใกล้มือหน่อยก็นี่ฮะ Rakan ครับซาย่า Rakan เดินไปไกลเดี๋ยวโดนดักเดี๋ยวจะไม่ได้สักตัวนะฮะอ่ะมาสุ่มกันต่อครับลิซันด้าสองดาวสวยงามฮะโอเคได้ damage เพิ่มขึ้นมาแล้วก็น่าจะได้ปั๊มของฮะเอาเว้ยฮะมาอีกหนึ่งตัวและแอนนี่สองดาวสองตัวว่ะแอนนี่มีแววสามดาวอยู่นะครับได้สามดาวก็น่าจะปิดเกมได้อยู่อ่ะเว่ยฮะตัวที่ห้านะครับและเว่ยสองดาวสองตัวเอ้าผมโลภเลยดีกว่าทำเว่ยสามดาวครับรอฮะมีเวลาอีกหลายรอบเลยนะครับน่าจะพอได้ลุ้นอยู่อ่ะซาย่าฮะซาย่า Rakan สองดาวใส่แอนดี้ไปสองตัวนะครับก็เอามาช่วยแทงฮะส่วนโซอีกับทิสนาขายทิ้งไปเท่ากับว่าตอนนี้ภาษาไม่ได้เปิดเลยนะฮะมีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นเลยยกเว้นแอนนี่ที่เป็นสี่บาทสองดาวสองตัวถ้าเรามี build difference นี่ใช่เลยฮะแต่อันนี้ไม่มีลองดูว่าไม่มีแล้วสู้ได้ไหมผมก็ไม่เคยเล่นแบบไม่เปิดภาษาอะไรเลยขนาดนี้ดิ <laughs> เออ build difference ไม่มีก็สู้ได้เหรอ อ่ะปั๊มของครับปั๊มของได้ของฟรีมาเป็นไอเทมนะครับขายขายสี่บาทไม่เล่นเล่นห้าบาทเลยนะฮะก็ยกเว้นแอนนี่ฮะขาดอีกสามตัวถ้ามีแววได้สามดาวก็ดีอ่ะได้ไททันมานะครับให้เซตได้แต่อ่ะเซตสองดาวแล้วโอเคสองดาวก็เอาไปแรกว่าจะให้ไอเรียนะครับจะใส่ให้เป็นตัวตัวแต่ไอเรียยังไม่สองอ่ะเหลือดาบอันหนึ่งก็เดี๋ยวรอถุงมือแล้วกันฮะรอถุงมือจากลิซันดา ผมรู้สึกว่าทีมมันน่าจะไหวนะผมจะเริ่มเก็บตังไปเวลสิบแล้วนะครับไปหาตอนเวลสิบน่าจะง่ายกว่าสำหรับตัวห้าบาทนะครับก็จะขาดเวยอีกแค่สองตัวนะฮะเดี๋ยวเวยจะเสกตัวเองมาอีกหนึ่งตัวเราจะได้เวยสามดาวกันแล้วนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับไดแอดฮะสามดาวสามตัวถ้าเราสู้ทีมนี้ได้นะผมเก็บตังค์เลยยาวเลยไม่สุ่มละอ่ะแล้วดูเหมือนว่าจะสู้ได้ด้วยเลยครับไม่เปิดภาษาอะไรสู้กับไดแอดที่มีอักเมนมีนาสามดาวแล้วก็ครินเด็ดฮะสามดาวแต่ครินเด็ดของไม่เต็มนะสู้ได้ด้วย เพราะงั้นเดี๋ยวเราเก็บเงินนะครับเก็บเงินเลยอ่ะเวยฮะขาดอีกสองตัวครับรออีกสิบรอบ เอาจริงผมหาเวยอีกแค่ตัวเดียวนะจะได้แล้วสามดาวครับก็รออีกแค่ห้ารอบเลยครับส่วนไอเทมฮะได้ไททันมาอีกหนึ่งให้เซตได้ก็จะอ่ะโอเคเดี๋ยวเอาไอเทมให้เซตเต็มๆไปก่อนได้ไททันสอง Bloodthirst หนึ่งลงตัวพอดีฮะไอเรียยังไม่สองนะครับรอไปก่อน เข้าสู่ช่วงเวลาการเก็บเงินดีครับตอนนี้เราจะเก็บเงินยาวๆไปเวลสิบแล้วสุ่มหาเวยอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับแล้วรอห้ารอบผมได้สามดาวปิดเกมได้เลยถ้าไม่มีใครห้าบาทสามดาวสู้นะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับโพสเลนนะครับเป็นเคนโพสเลนครับได้ลดความเสียหายเวลาใช้ skill ครับค่อนข้างถึกเลยแต่ยังเพิ่งหนึ่งดาวครับก็ถ้าโดนลงหม้อไปก็เรียบร้อยฮะ ไอเทมฟรีมาอีกแล้วฮะแล้วก็ได้มาผ้าคลุมเลยครับไม่สวยเท่าไหร่ไม่ไอเทมแทงก็ Bloodthirst ให้กับวูคองฮะต้องหาดาบไม่ก็เข็มขัดเอามาเจาะเกาะกายภาพ เจอกับ sniper นะครับเป็นนา sniper มีเซน่าสามดาวด้านหลังสุดนู่นเลยฮะแล้วก็ด้านหน้ามีเป็นเล็กไซสามดาวไม่ได้มีไอเทมนะครับเหมือนว่าจะไม่ติดปัญหาอะไรฮะเจาะเข้าได้อยู่แต่ตัวเราก็เริ่มจะน้อยนะฮะแต่อันนี้ของเราที่มีไอเทมนี่คือยังยืนไหวยังสู้ได้ฮะเลือดเยอะยืนได้นานทางขวาก็มีอูเดียฮะไปตีเซนน่าให้ครับชนะไปฮะ Encounter กันอีกแล้วฮะโชกาดครับให้ Component Anvil นะครับแต่เราต้องเสียช่องในการสุ่มไปนะซึ่งผมปั๊มของเองได้ฮะโดยใช้ลิซันด้าฮะไม่จำเป็นต้องพึ่งโชกาดนะครับ
Channel the spirits I feel closest.
เหลืออีกสามรอบครับเวยจะเสกตัวเองออกมาฮะซึ่งผมต้องสุ่มให้เจอก่อนที่เวยจะเสกตัวเองออกมาฮะจะได้เจอได้ง่ายมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะและในรอบนี้ครับเจอกับอัมเบลนะครับสามดาวมาเป็นยอลิกถึกๆมาเลยฮะยอลิกครับแต่ก็เรียบร้อยฮะจับลงหม้อไปชนะไปฮะ โอ้โหเสียดายครับไม่มีเว่ยเลยถ้ามีเว่ยนะแบบได้ลุ้นสามดาวเลยนะครับก็เดี๋ยวหยิบห้าบาทมาสักตัวนึงฮะเป็นอูเดียก็ได้หรือว่าเป็นซาย่า Rakan อ่ะอูเดียแล้วกัน ได้อูเดียมาสองดาวครับดีขึ้นมามากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวไปให้เซตแบกแล้วกันฮะมีไอเทมอยู่ได้เลือดอยู่ส่วนไอเทมอูเดียที่เป็นค้อนนะครับมันต้องยืนแยกกับเพื่อนเราจะไม่ได้เลือดนะครับก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับอ่ะไปเวลสิบครับสุ่มหาเวยอีกหนึ่งตัวครับและอีกสองรอบผมจะได้เวยสามดาวฮะแต่ไม่เจอฮะได้มาเป็นอาเซียซะก่อนฮะแล้วก็หมดแล้วฮะตังเสียดายครับหาเวยไม่เจอ มีโอกาสอีกหนึ่งรอบเลยครับก่อนที่เวยจะเสกตัวเองออกมาฮะรอบนี้ครับเจอกับโฮสเลนนะครับเป็นทีมโคลนออกมาฮะไม่ใช่ของจริงตอนนี้เราได้อินวอเกอร์มาขั้นหนึ่งฮะจากการลงอาเซียไปคู่กับแอนนี่ก็ได้มาราเร็วขึ้นมานิดหน่อยชนะไปครับ สี่ทีมสุดท้ายฮะกับทีมที่ไม่ได้เปิดภาษาอะไรเลยฮะแล้ววูคองสองดาวเรียบร้อยครับอาเซียมาเพิ่มอีกตัวฮะไม่มีตังแล้วเนี่ยผมว่าผมจะขายแอนนี่ฮะแต่ไม่แน่ใจว่าทีมจะยืนไหวไหมอ่ะเดี๋ยวลองเอาแอนนี่ลงมาสักตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวใส่เว่ยไปสองตัวลองดูครับถ้าไหวผมจะเอาแอนนี่ออกให้หมดนะครับแล้วก็ใส่แค่ตัวห้าบาท คือแท้งตัวห้าบาทมันไม่ดีเท่าแอนนี่อ่ะแอนนี่ดีเลือดเยอะฮะแล้วก็ฮิวตัวเองได้ครับได้นี่ด้วยซันไฟฟรีด้วยครับลดฮิวศัตรูฮะซึ่งตอนนี้เราไม่มีอะไรลดฮิวเลยก็ลองดูสักรอบหนึ่งนะครับถ้าไหวอาจจะขายทิ้งฮะแต่แอนนี่นี่แท้งดีมากๆครับและเหมือนว่าจะลำบากอยู่นะฮะบางทีเกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะตึงขึ้นมานิดนึงแต่ก็ชนะได้อยู่ Rakan สองดาวสองตัวเลยครับไม่ใช่อะไรผมจะขายแอนนี่ทิ้งฮะจะได้เอาตังค์มาสุ่มแล้วก็เจอกับปูครับซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะอาจจะแพ้แน่นอนนะครับแต่แต้มเรามีสี่สิบสี่นะครับได้อยู่ได้อยู่ ก็ตามคาดครับอย่างที่คิดไว้คือมันไม่ไหวฮะแอนนี่เหลืออยู่คนเดียวถ้าแอนนี่สามดาวสู้ได้อยู่แต่วันนี้ผมโลภไปนิดนึงจริงๆแอนนี่สามดาวก็คือสามารถทำได้แต่ไม่ทำทำห้าบาทซะเลย <laughs> อ่ะลดไปสิบแต้มเลยครับ ไม่เป็นไรฮิวตัวเองได้ฮะและช่วงนี้ก็ยังไม่ได้แพ้ใครเลยอ่ะไอเทมครับไอเทมเอ่อต้องการ Ionic ไหมเรามีตัวเวท damage หลักอยู่เป็นลิซันด้านะครับแล้วก็เว่ยกำลังจะสามดาวนะครับรอมานานและไม่ได้สามสักทีฮะขาดอีกแค่ตัวเดียวและก็เจอเป็นอาเซียครับไอเรียยังไม่สองครับซาย่า Rakan เนี่ยฮะจะมาเป็นสามดาวอีกตัวหนึ่งละไอเรียครับขึ้นสองดาวฮะอาเซียแล้วก็เซตนะครับตอนนี้ต้องเลือกแล้วผมว่าตังเริ่มหมดอ่ะผมลองขายดู ใส่ซายา Rakan ไปสองตัวนะครับ
Wouldn't wish my fate on anyone.
กลับเข้า สู่ผสานไม่มีอีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้มี Invoker ขั้นหนึ่งตอนนี้ไม่มีผสานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอกับไดแอดนะครับสามดาวสามตัวมีเชนไดแอดนะฮะถึกๆมาแหละคินเด็ดนี่ก็ของฟูเรียบร้อยเลยครับส่วนนาฮะก็สองไททันมา Bloodthirst หนึ่งอ่ะรอดไม่รอดครับในรอบนี้ฮะลดฮิวเราหายไปแล้วครับไม่มีซันไฟไม่มีอะไรช่วยลดฮิวแล้วฮะไม่มีแอนดี้แล้วนะครับอ่ะเหมือนจะลำบากอยู่ Rakan หายไปแตกไปแล้วนะครับแทงได้ไม่ดีเท่าแอนดี้ฮะแต่ดีหน่อยที่ damage ไหวนะครับเหลือแค่ออนสุดท้ายเลยครับรุมกันหลายตัวมากโอ้โหเจาะแทบไม่เข้าฮะไอเรีย damage คนเดียวนะฮะจังหวะนี้คนอื่นไม่มี item ครับเรียบร้อยฮะ วูคองมาเพิ่มเติมครับเว่ยอยู่ไหนวะอีกตัวเดียวเองเว่ยไอเรียเพิ่มอีกอะเอาไอเรียผมว่าจะค้างไว้แค่สองดาวแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเต็มละเต็มไปด้วยห้าบาทเพราะงั้นข้ามไปโอ้โหอูเดียไอเรียเราจะได้ลุ้นก็จะเป็นซายา Rakan นะครับขาดอีกแค่สองตัวพอๆกับเว่ยนะครับแล้วก็วูคองฮะนี่คือตัวที่สามที่เราจะเอาขึ้นห้าบาทสามดาวนะครับก็มีลุ้นสามตัวนี้แหละฮะที่เหลือไม่ไหวเลยฮะตังหมดนะครับอาจจะปล่อยไว้แค่สองดาวนะอ่ะ item tank เพิ่มเติมนะครับเป็นกากอยถ้าไม่ห้าบาทสามดาวผมว่าเริ่มจะลำบากแล้วไม่มีแอนนี่และ Rakan tank ไม่ค่อยไหวฮะยืนได้ไม่นานเท่าครับรอบนี้ฮะเจอกับโพสเลนเป็นเคนโพสเลนนะครับมีมอร์กาน่าครับมาวางพื้นฮะเปิดมาได้โกซี่มานิดหน่อยอ่ะเหมือนว่าไม่ติดปัญหาอะไรครับรอบนี้ Rakan ไม่ตายด้วย มาครับสุ่มกันต่อฮะเว่ยตัวสุดท้ายเว้ยมาช้าจนซาย่า Rakan จะสามเลยครับขาดอีกตัวเดียวเช่นกันนะครับเรียบร้อยไม่ใช่เว่ยแต่เป็นซาย่า Rakan อ่ะโอเคผมมีแท้งตัวที่ดีที่สุดในเกมแล้ว <laughs> Rakan สามดาวเรียบร้อยครับมาลองดูกันว่าจะเวอร์วังกันขนาดไหนฮะ skill Rakan ครับ stun กันทั้งทีมนะฮะเรียกได้ว่าทั้งทีมและลอยและลอยอยู่อย่างนั้นฮะทำอะไรไม่ได้เลยครับมีซาย่าด้านหลังครับข้างสนามฮะตีให้อยู่ครับเป็น damage ฮะเรียบร้อยครับ damage ฟรีจากซาย่าและ Rakan ก็คือคอย stun ให้ ผมยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจฮะไอ้คือทำเว่ยนะครับถ้าไม่เว่ยจะไปวูคองแล้วเนี่ยอีกสองตัวนะครับอีกสองตัววูคองจะสามตามไป ช่วยสามหน่อยเว่ยเสกตัวเองมาสองรอบจะไม่สามได้ยังไงกันมาสุ่มหาเว่ยกันฮะ โอ้โหไม่มีเลยฮะไม่มีจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราขายตัวห้าบาทที่น่าจะไม่สามนะครับไม่มีจริงจังว่ะเว้ยตัวสุดท้ายไม่มาเลยตัวสุดท้ายแท้ๆฮะจะรอเสกก็น่าจะพอดีนะครับเราเหลืออีกสองรอบครับรอบหน้าได้สี่จุดแล้วรอบต่อไปชนะเลยยังไม่ทันได้สามฮะถ้ารอเสกนะ เดี๋ยวอาจจะต้องเคลียร์บอร์ดครับเคลียร์บอร์ดล้างบอร์ดหาเว่ยตัวสุดท้าย <laughs> เล่นตัวอะไรกันไม่ก็วูคองก็ได้ฮะวูคองอีกสองตัวเช่นกันครับส่วนตอนนี้ไม่ติดปัญหาอะไรฮะเขาไม่ได้ตีเลย นี่ครับมันสี่ฮะมันไม่ห้านอกจากว่ารอบนี้เราจะปล่อยแพ้และรอบหน้าก็คือขึ้นเว่ยห้าพอดีนะครับเป็นห้าจุดได้เว่ยสามดาวมาเหมือนกันนะครับอ่ะลองสุ่มดูก่อนไม่เจออ่ะเดี๋ยวค่อยๆขายอาริเลียทิ้งไป ไม่เจอครับวูคองก็ไม่เจอครับเว่ยตัวสุดท้ายก็ไม่มีฮะอาเซียขายไป ไม่มีจริงจังว่ะมีแต่ตัวเดิมๆที่เราขายทิ้งไป หมดเวลาแล้วนะครับหมดเวลาแล้วฮะเรียบร้อยครับไม่ได้เว่ยสามดาวฮะออกยากออกเย็นมาตั้งแต่ตัวแรกๆเลยฮะมีแววจะสามแต่ก็ไม่สามอ่ะรอบนี้น่าจะจบได้อยู่ครับเขาไม่ได้ตีนะฮะ หนึ่ง วี เก้า น่าจะได้อยู่สำหรับ Rakan สามดาวนะผมเคลียร์บอร์ดไม่ทันหมดเวลาซะก่อนอ่ะเรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับห้าบาทสามดาวตัวที่สองครับซึ่งวันนี้เป็น Rakan นะครับบอกเลยว่าระหว่าง Fortune เจ็ด Fortune เก้า กับห้าบาทสามดาว ห้าบาทสามดาวทำได้ง่ายมากกว่าเยอะเลยอย่างที่บอกไปตั้งแต่กลางๆคลิปนะว่าผมเคยเก็บ stack Fortune ได้หนึ่งร้อยยี่สิบและออกมาแต่เงินผสานก็ไม่ได้ครับไป Fortune เจ็ดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีสัญลักษณ์มันก็จะเป็นอะไรที่ยากมากกว่าห้าบาทสามดาวเยอะเลยก็จะยังคงไม่มีคอนเทนต์ Fortune เจ็ดให้ดูกันนะครับเพราะว่ามันทำไม่ได้อะผมทำห้าบาทสามดาวได้อะ <laughs> ก็ลองคิดดูแล้วกันสองคลิปละนะฮะที่ได้ห้าบาทสามดาวแต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งคงได้ Fortune เจ็ดนะครับพยายามทำอยู่แต่มันก็ใช้ดวงนะครับว่าจะออกมาเป็น emblem ให้ไหมจะออกมาเป็นต้นไม้แตกได้ผสานหรือเปล่านะครับผสานฟรีทุกอย่างหนึ่งขั้นนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งถ้ามันไม่มีมันก็ทำไม่ได้อ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ